หนึ่งความลับของมหาเศรษฐีนะคะ วันนี้ในเรื่องของอสังหานั้นหลายคนนะคะก็ทำไมถึงนะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะมหาเศรษฐีมากที่สุดนะคนมั่งคั่งร่ำรวยส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาเรียกว่าคือมีนะคะทรัพย์สมบัติเป็นทรัพย์สินนั่นคือนะลงทุนในอสังหาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำไมเขาถึงลงทุนในอสังหาแท้ที่จริงนะคะมหาเศรษฐีเหล่านี้มีเงินเยอะแยะมากมาย อสังหาเป็นสิ่งที่นะหนึ่งคือมันจับต้องได้นะคะ และสองมันเป็นอะไรที่สามารถนะเก็บเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้และที่สำคัญอันดับที่ 3 เป็นในเรื่องของความสุขใจนะเมื่อซื้ออสังหาแล้วนะมีอสังหาเก็บไว้เนี่ยคือซื้อเพื่อเป็นความสุขของครอบครัวนั่นเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับของมหาเศรษฐีที่เขานิยมซื้ออสังหาที่กวายนำมาแบ่งปันกันนะคะ ก็ถ้าหากนะคะคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ ฝากติดตามเพจกวายอสังหาด้วยนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา หรือนะคะจะขายฝากขายทรัพย์นะคะหรือว่าต้องการนะคะเงินไปบริหารธุรกิจนะสร้างสภาพคล่องกับธุรกิจก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ